แล้วผมว่า ก็อาการตกมันก็น่าจะใกล้จริงๆแล้วเพราะว่าหนึ่งแล้ว น้ำมันที่ออกเริ่มเหนียวแล้วนะครับเริ่มเป็นเหนียวเริ่ม เป็นยางแล้ว นี่คือนิมิตหมายอันดีงาม คือพี่ทองใกล้แล้วนะครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพลายทองคำนะคะ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่ซีที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับผมพบกับเราเช่นเดิม กับครอบครัวพลายทองคำในยามเย็นนะครับ ก็ได้เวลาแล้วที่เราจะไปพาพี่ทองเข้าบ้านหลังจากวันนี้ไปอยู่ป่าทั้งวัน นะครับ3 วันที่ไม่ได้ไปวันนี้ไป การเป็นยังไงบ้างไม่ได้ไปเยี่ยมเลยทั้งวันนะครับมัวแต่วิ่งธุระนู่นนี่ เกี่ยวกับเอกสารการจะไปรับน้องดาวเรืองมาอยู่บ้านนะครับผม เพิ่ <coughs> งกลับมาถึงเมื่อกี้ก็เลยได้เวลาพาพี่ทองเข้าบ้านนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปแอบดู ว่าพี่ทองจะมีอาการ ทุเลาเบาบางลงบ้างหรือยังกับการตกมันนะครับผมก็ฝากขอบคุณพ่อแม่ซีทุกท่านทุกคนนะครับผมที่คอยเป็นกำลังใจ ให้กับครอบครัวของเราเป็นอย่างดีนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าพี่ทองเป็นยังไงไป ย่า
ยาอยู่
ไปฝากพี่ทองด้วยสักหน่อยนึง พอละ จะลงไปสำรวจงานทางนู้นครับนึกว่าเราจะไปทางนู้น วิ่งไปก่อนเลย นี่เราจะไปทางนี้เดี๋ยวดูว่าหลงจะมาหรือเปล่า ยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นว่าเราไปทางไหน
สำรวจอยู่
ยังสำรวจงานอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็ แอบดูพี่ทองหน่อยกันก่อนจะเข้าบ้านนะว่าเป็นยังไง มีอาการอย่างไรบ้างไปอยู่ป่าไม่ได้เข้าป่า3 วัน เนื่องจากว่าพายุเข้าฝนตกนะครับ 2-3 วันเมื่อกี้ ทั้งฝนทั้งหนาวด้วย นี่รู้สึกว่าอากาศร้อนอบอ้าว สงสัยอยากเข้าบ้านแล้วป่านนี้นะครับ เจ้าลุงจะมาหรือเปล่า
มาวิ่งมาแล้ว นั่น เดินต่อยๆอยู่ไม่วิ่ง
ต้อยไม่มาหรอกถ้าเดินต้อย
เดินมาอยู่ เดินลงมาสำรวจนี่แหละไม่ได้มาหลายวันแล้วลงบอกงี้
นะไหน มาแล้วครับดู
เราบอกแล้วไม่เชื่อดูดิ
วิ่งแล้ว วิ่งข้ามถนนมาแล้วครับดู อึ๊บ
ไหน
เห็นไหม
ลงไหม
เห็นไหมครับนู่นไกลๆก็กรุยกรุย ไปไหนต้องไปด้วยหลงบอกถ้าขาดหลงแล้วจะรู้สึก
หมาวิ่งเข้าป่าแล้ว
นะครับเดี๋ยวเราไปดูพี่ทองกัน ว่าเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากไม่ได้มาอยู่นี่3 วัน ช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เป็นยังไงบ้างพี่ทองครับ โอ้ เสียงเบามากเลยโอ้ ถอยถอย ถอย ไปวะ อ๋อ เป็นอย่างไรบ้าง มันก็ยังหนักอยู่เหมือนเดิม
ทำไมตะเกียบไม่ไหลเลย
ไม่ไหลยังไงนั่นเดี๋ยวให้เราเปียกอยู่นั่นดิ
อ๋อเปียกแค่นิดเดียวไม่เปียกถึงอันนี้เนาะ ต้องใช้หยุดออกมาจริงๆเนาะ
ให้หยุดสักทีเถอะดูครับรอยพี่ทอง พรวนดินให้เรานะครับ ดูออกเลยนี่คือรอยใหม่ นี่ก็รอยใหม่ หาดูดิพี่ทองเอาของดีมาให้หรือเปล่า พี่ทอง ปอบอกว่า เจอไหม ปอบอกว่า พี่ทองใกล้จะหายตกมันแล้วว่าอย่างนั้นนะครับผม
อ๋อเขาก็ดูอ่ะไหลไม่สุดเนาะ ไหลออกแค่นิดเดียว
มันก็มี สุดบ้างไม่สุดบ้างอย่างนั้นแหละ
ดูถูต้นไม้จนต้นไม้มันออก นี่
ปอมบอกถูจนจะได้เลขแล้ว เวลาลูบนี่ลื่นเลยนะครับนี่ เพราะว่าพี่ทองถูทุกวัน ลื่นแคลบเลย เงาวัดเลยตอนนี้ นะพี่ทอง ก็ดูแล้วผมว่า ก็อาการตกมันก็น่าจะใกล้จริงๆแล้วเพราะว่าหนึ่งแล้ว น้ำมันที่ออก
แล้ว
เริ่มเหนียวแล้วนะครับเริ่มเป็นเหนียวเริ่ม เป็นยางแล้ว นี่คือนิมิตหมายอันดีงาม คือพี่ทองใกล้แล้วนะครับผม
จะลงมาสำรวจแล้วเห็นไหมนั่น
ไหน มาถึงแล้วเหรอเจ้าหลง หลงผู้จัดการส่วนตัวกับบอม ไปเดี๋ยวพี่ทองเข้าบ้านกันครับ
ดูทองกินหญ้ามันแล้วพ่อยังไม่เข้าเลย ลงแล้วจะไปบ้านแล้ว กินหญ้าแป๊บเดียวหมด สงสัยพี่ทองเขาจะเอา3 เดือนละมั้ง
ก็ดี
ใช่ไหมพี่ทอง แก้มก็ไม่ออกได้ล่ะ
นู่น โอ้ทำไมดินเยอะเลยพี่ทองเอ้ย ไป
อายหลงวิ่งน้ำหนักแล้ว
บ้านกัน
มืดมากเลย
กี่นาทีแล้วพอก่อน ตอนนี้ก็ มาถึงที่กินน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับพี่ทอง ดู ได้ยินเสียงอะไรกลางหูตาผึ่ง ดูไปแทงดินจน หลอกงาหายขาดหมดแล้วนะครับดู ขาดแล้ว ไม่รู้ว่า งาจะกระเด็นบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราให้พี่ทองกินน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อย มาดูว่าหลังจากไปอยู่ในป่าถูต้นไม้ทั้งวันแล้วจะถูเสาของเราอีกหรือเปล่านะครับผม มาลุ้นกันดู ว่าพี่ทองจะถูให้เราไหมวันนี้นะครับ
ตัวนี้ก็อาบน้ำให้พี่ทองนะคะ
เดิน
ดูพี่ทอง
แม่
จะขโมยหญ้าหันไปทางนั้นขโมยหญ้าอีก
ไป
อาบน้ำจะได้เย็นๆนะพี่ทอง
แม่ มาเลยฮะ
อาบน้ำตัวดำเลย ดู ว้า
ฟังที่เขาอยู่ฮะ
ขอกินอีกแล้ว
ถูว่าถู ถูเลย ดูให้ถูแล้วหมุนติ้วอยู่ดีหลับ นี่
พี่ทองบอกว่าพี่ถูต้นไม้แล้ว นี่ก็อาบน้ำเสร็จจะพาพี่ทองเข้า ที่แล้วนะคะ ดูอาบน้ำเสร็จแล้วตัวดำเลย รอเลยมาไปฉีดข้างหน้าให้หน่อย
ฮะ
ข้างหน้าแหม
ไม่อาบหรอกข้างหน้าน่ะ
ดู
อาบแต่ตัวไม่อาบไม่ล้างหน้า
บอกว่าไม่ล้างหน้าให้เลยหน้าสกปรกจริงๆ เนาะพี่ทอง อาบน้ำยังไงไม่ล้างหน้า
อาบแต่ตัวไง
เอาพี่ทองบอกว่าอยากล้างหน้าเหรอดูหน้าสิ มีแต่ดินเลย
ทองอยากเล่นดินเอง
ดูคอกินอีกแล้ว หิวตลอดเวลาเลยพี่ทอง
ที่เราอาบน้ำไม่ล้างหน้าให้พี่ทองเพราะว่าไม่อยากให้น้ำมันโดนปลอกงาและก็งาเพราะว่าเรา อีก2 วัน 3 วันเราจะถอด เพราะว่าจะโดนน้ำแล้วมันจะขึ้นราถ้าเราไม่ถอดให้มันแห้งนะครับ ก็เลยไม่ให้โดน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมรักทองคำน้อยๆแต่ก็รักนานๆ ฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณครับ